สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ไพ่ Death นะคะ แต่ว่ากลับหัวนะ ส่วนเขาเป็น The Magician กลับหัวนะคะ ช่วงนี้นะคะ การจะพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึง มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะ แต่อยากจะบอกว่าพลังงานดีๆมาแล้วนะคะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ มันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน คือถ้าคู่ไหนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ เพิ่งจะเริ่มคบหากันเนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนาได้ช้านิดนึง อาจจะมีอุปสรรคภายนอกนะคะ ที่เราควบคุมไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น การเดินทางที่ติดขัดนะ การอยู่ไกลกันนะคะ เรื่องของโควิดเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ อาจจะมาเป็นส่วนที่ทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาช้านะคะ ก็ใจเย็นๆ พลังงานดีๆ เริ่มจะมาแล้วนะ พลังงานอของ Angel Answer ได้ yes นะคะ ก็คือว่าคุณจะสมหวังแน่นอนนะ แล้วก็ไพ่ Worth Waiting for เนี่ยนะคะ ตอกย้ำว่าการล่าช้า delay ตรงเนี้ยนะคะ เมื่อมันเวลาของคุณสองคนมาถึงเนี่ย มันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยอย่างแน่นอนนะคะ ก็อดใจรอนิดนึงนะ